สวัสดีครับผม มาพบกับอาหว่องนะครับ วันนี้จะพามาดูจตุคามรามเทพ รุ่นโคตรเศรษฐีที่เคยโด่งดังในอดีตนะครับ องค์นี้เป็นปัดเงินนะครับ จะสังเกตจากกล่องนะครับ จะมีลายเส้นที่ตวัดนะครับ บางแล้วก็ตวัดนี่นี้แท้ได้เลยนะครับ ดูจากกล่องมาดูภายในกันนิดนึงนะครับ นี่ครับภายในองค์พ่อก็จะด้านหน้าจะโดนปัดเงินมานะครับ สวยงามมากครับ ไปดูโค้ดด้านหลังนิดนึงนะครับ โค้ดจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ไปดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ตัวนี้ทำจากดินกากยายักษ์นะครับ เราไปปัดเงินปัดทองปัดนาคมานะครับตรงนี้เป็นปัดเงินนะครับ สังเกตได้ว่าด้านหลังนะครับ ถ้ามีการเลอะๆมาแบบนี้นะครับ สันนิษฐานได้ว่าแท้นะครับผม โอเคครับ